ภายในใจลึกๆของคนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณเวลานี้เขาคิดอย่างไร เรามาดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ภายในใจของคนที่มีประเด็นต่อกัน เวลานี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ เป็นคลิปแรนดอม เป็นดวงโดยรวม เขาคิดอย่างไรกับคุณ คนคนนี้คนที่มีประเด็นต่อกันเวลานี้ ห้าใบนะ ภายในใจของเขาคิดอย่างไรกับคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาคิดมากกว่าเวลานี้เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณมากมายคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบ กันก่อนใต้สำรับ เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณเวลานี้เขาคิดถึงคุณมากมาย เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาเกี่ยวกับคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดมากเลยคนคนนี้ Eight of Cups เขาอยากจะกลับไปหาคุณ เขาอยากจะกลับไปดูแลคุณเขาอยากจะกลับไปอุปถัมภ์ค้ำชูคุณคนคนนี้ ที่ผ่านมาเหมือนเขาไม่ค่อยดูแลคุณเหมือนเขาไม่ค่อยใส่ใจคุณ แต่ณวันนี้เวลานี้ เขาอยากกลับไปอุปถัมภ์ค้ำชูคุณชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาคิดมากเขาคิดเยอะจริงๆพลังงานไพ่ทุกใบ มีความคิดของเขาเกือบทุกๆใบเขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาเขาทบทวน ทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับคุณคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมณเวลานี้เขาอยากจะกลับไปหาคุณเขาอยากจะเดินทางไปหาคุณคนคนนี้ เขาอยากจะไปขอโทษคุณ ภายในใจของเขา คิดถึงแต่คุณ เขาอยากกลับไปหาคุณคนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Six of Cups เขากลับไปจริงๆคนพลังงานไพ่ดีมากพลังงานไพ่คนรักเก่ากลับมา หกถ้วยกรกฎพิจิกมีนเขาจะกลับหาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้ภายในใจของเขาอยากกลับหาคุณมากๆคนคนนี้เขาทนความคิดถึงคุณไม่ไหวคนคนนี้เขาคิดถึงคุณเขาอยากกลับหาคุณนะคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เรามาขยายไพ่นะ เขาคิดถึงคุณทุกใบเลย เขาคิดถึงคุณนะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆเขาจะกลับหาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้เขาจะไปขอโทษคุณทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่มีประเด็นต่อกันคุณเวลานี้เขาอยากกลับไปหาคุณนะ